โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือว่ามาแนะนำ บทเรียน ของเราวันนี้จะเป็นในเรื่องของ การตัดชิ้นงานนะครับ เริ่มเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะครับ ตอนนี้ครูแชร์หน้าจอมาอยู่ใน หน้าของส่วนงานของสัปดาห์นี้ครับ คือสัปดาห์วีคที่ 3 นะครับ เราเรียนในเรื่องของ Mark in กับ Mark out อันนี้คือรูปแบบเทคนิคการตัดแบบ Mark in กับ Mark out ซึ่งรายละเอียดนะครับ ครูจะมี แบ่งเป็นแบบนี้แล้วกันก็คือว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มีพื้นฐานเลย นะครับ ไม่ได้มีพื้นฐานการใช้งานโปรแกรมเลยหนู ดูในเรื่องของ EP ใช้งานเบื้องต้น Premiere Pro นะครับ ในวิดีโอชุดนี้ประมาณ 16 นาทีเกือบ 17 นาทีนิดๆนะครับ อันนี้จะเป็นการแบบเกริ่นนำเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับ หน้าตาของโปรแกรม การ Export ไฟล์เป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ ต่อมาสำหรับกรณีใครที่ใช้งานได้แล้วนะครับ ถนัดแล้ว หนูดูเทคนิคการตัดรูปแบบ Mark in Mark out ความยาวประมาณ 14 นาที คลิปชุดนี้เป็นการบรรยายภาพรวมของการตัดงานสำหรับวันนี้ นะครับ ว่าเรา มาร์กจุดอย่างไรใช้เครื่องมือตรงไหนในการตัดชิ้นงานของเรานะครับ ต่อ มานะครับจะเป็นในเรื่องของการใส่ข้อความในงานวิดีโอ ก็คือว่าวิดีโอของครูชุดนี้ จะมีการใส่ข้อความ ซึ่งการใส่ข้อความของครู นะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณเวลาที่ 31 วิหนูได้ยินเสียงไหมอ่ะพอดีบ้านครูเสียงรบกวนมากเลย
ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคอยู่เนาะโอเคครับ ต่อมานะครับ เวลาในคลิป sample ของครูเนี่ยครูต้องการให้หนูตัดตามคลิปชุดนี้ ในคลิปชุดนี้ประมาณเวลาประมาณ 31 วิเนี่ยครับ จะมีข้อความ sci ขีด math 6/1 นะครับ แต่ครูต้องการเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะครับ เป็น eng ขีด math 6/5 เพราะเราศิลป์คำนวณเนาะก็เป็น eng ขีด math 6/5 ตรงนี้ปรากฏเกิดขึ้นมานะครับ แทนตรงนี้ ซึ่งวิธีการใส่ข้อความนะครับ ครูจะมี คลิปที่ครูแนะนำไปเมื่อกี้นี้ นะครับ แต่ว่าไม่ต้องดูคลิปนี้จนจบ 19 นาทีหรอก ประมาณจุดเริ่มต้นว่าคลิกเมนูตรงนี้มาที่ข้อความนั้นแล้วนำมาใส่ในคลิปประมาณสักไม่เกิน 2 นาทีนะครับ คลิปชุดนี้จริงๆไว้สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ ต่อมาคลิปที่มี 01 02 03 04 อันนี้เป็นคลิปสำหรับ ในงานวิดีโอของเราชุดนี้นะครับ ซึ่งจะมาเรียงเป็นเรื่องของ sample นะครับ sample ก็คือคลิปที่ครูบังคับให้เด็กๆทุกคนต้องตัดตาม sample ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ จะมี Google Form เฉพาะใครที่แบบโปรแกรมรัน แล้ว Error นะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะใช้งานโปรแกรมได้ครูมี Google Form สำหรับคลิกเข้าไปทำ นะครับ ซึ่ง Google Form จะมีเป็นแบบถามตอบ 5 ข้อ ซึ่งการถามตอบก็จะอิงกับ เนื้อหาการตัดแบบ Mark in กับ Mark out ตรงนี้นะครับ แล้วก็การใส่ข้อความในงานวิดีโอของเราเหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้โอเคต่อมานะครับ ครูจะ พิมพ์ไว้ให้แล้วว่าขั้นตอนในการส่งงานของครูคือ จุดปลายทางของครูคือต้องการได้ไฟล์ตัวนี้ครับ YouTube 480 SDY ซึ่งมีขั้นตอนก็คือไปที่ไฟล์ Export ทำตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะ Export เราต้องตั้งชื่อเป็นชื่อเราขีดเลขที่ ซึ่งในคลิปของครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการตัดแบบ Mark in Mark out ก็ดีนะครับ หรือแนะนำโปรแกรมเนี่ยครูได้แทรกในเรื่องของวิธีการการ Export งานออกให้หนูแล้ว นะครับ จบแล้วนะครับ มีคำถามไหมเด็กๆ มีใครสงสัยอะไรไหม
ทำใน Microsoft ไหนอะครับผม
ไม่ใช่ทำใน Microsoft ไหนเคนอันนี้เป็นใน
Adobe Premiere เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ ใครที่ใช้มีใครใช้ Premiere Pro เวอร์ชันสูงกว่า 2015 ไหมหนูแบบ 2019 2020 มีไหมในห้องเราตอนนี้ โอเค นะครับแต่ว่าภาพรวมถ้าไม่มีใครที่ใช้เวอร์ชั่นสูงกว่า 2017 จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการแทรก Title ลงไป นะครับ Title ก็คือในช่วงของ คลิป Sample ที่มีข้อความตรงทรายขีดแมทตรงนี้เกิดขึ้นมา เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นพวก 2015 จะไปที่ไฟล์หา Title ได้เจอนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 2019 แล้วจะเปลี่ยนข้อความจาก Title จะเป็นอีกข้อความหนึ่ง นะครับ ตรงนั้นถ้าไม่มีครูได้สบายใจว่าโอเค นะครับ เพราะว่าไม่งั้น ในตัวอย่างที่ครูทำกับในโปรแกรมหน้างานของหนูแล้วจะแตกต่างกัน นะครับ38 คนแล้วโอเคเกือบครบวันนี้ นะครับ มีคนอื่นสอบถามไหมครับ งานครูส่ง deadline คือ 5:59 ของวันนี้นะครับ ไม่เกินเที่ยงคืน นะ ถ้าเกินก็คือจะตัดคะแนนเหมือนเดิมนะครับ โอเคพูดถึง เรื่องของการเก็บคะแนนนะครับตอนนี้ครูทำสรุปไว้ ครูได้คะแนนเต็ม25คะแนน ซึ่ง แบ่งคะแนนออกเป็นตอนสัปดาห์แรกที่ครูสอนหนูในเรื่องของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ตรงนั้นเก็บ10คะแนนสัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องของตัวละครที่ให้หนูวาดตัวละคร ที่เราเรียกว่าการเขียน storyboard การเขียนสคริปต์ตรงนั้นเก็บอีก10คะแนนแล้ววันนี้นะครับเก็บ5คะแนนเป็นงานปฏิบัติชิ้นแรกที่เข้าสู่โปรแกรม เท่ากับคะแนน25คะแนน นะครับเป็นคะแนนยอดเต็มนะ เดี๋ยวครูจะไล่เช็คงานของ ห้องเราให้นะครับว่ามีใครขาดใครไม่ครบตรงไหนไหมนะครับเดี๋ยวครูมาแจ้งให้อีกทีนึง ถ้าไม่มีคำถามครูจะ ปิดมีตแล้วก็ปล่อยให้หนูกลับไปทำงานใน2ชั่วโมงนี้นะครับ โอเค งั้น